เคยได้ยินเรื่องคำสาปของไทระโนะมาซากาโดะในศตวรรษที่สิบไหม เรื่องราวนี้มันหลอนจนขนหัวลุก ไทระโนะมาซากาโดะเป็นซามูไรผู้ทรงอำนาจ ผู้นำการกบฏต่อราชสำนักญี่ปุ่นในศตวรรษที่สิบเขาประกาศตัวเองเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ในแถบตะวันออกของญี่ปุ่น กล้าไหมล่ะนั่น แต่สุดท้ายเขาก็จบชีวิตลงในสนามรบ ศีรษะของเขาถูกส่งไปเกียวโตเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ แต่ตำนานเล่าว่า ศีรษะของเขากลับไม่เน่าเปื่อย แทนที่จะเน่ามันบินกลับไปโตเกียว ในสมัยนั้นโตเกียวยังมีชื่อว่าเอโดะ ศีรษะของมาซากาโดะตกลงตรงจุดที่เป็นหลุมศพของเขาในปัจจุบัน น่าขนลุกใช่ไหมล่ะ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เหตุการณ์ประหลาดประหลาดๆเกิดขึ้นรอบหลุมศพของมาซากาโดะในโตเกียวยุคปัจจุบัน มีความพยายามที่จะย้ายหรือรบกวนหลุมศพของเขา แต่มันกลับนำมาซึ่งอุบัติเหตุ ความตายและหายนะ ผลงานของรัฐบาลและนักพัฒนาที่พยายามจะสร้างสิ่งก่อสร้างทับที่ดินผืนนั้น มักจะเผชิญกับเคราะห์ร้ายอย่างลึกลับ เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยปกป้องสถานที่แห่งนั้นอยู่ จนถึงทุกวันนี้ สถานที่พักผ่อนของมาซากาโดะยังคงได้รับการเคารพและหวาดกลัว แม้จะอยู่ในใจกลางย่านธุรกิจก็ตาม น่าคิดนะว่าทำไม เรื่องราวของมาซากาโดะผสมผสานการกบฏที่เกิดขึ้นจริง ความตายที่รุนแรง และคำสาปที่คงอยู่ เปลี่ยนบุคคลในประวัติศาสตร์ให้กลายเป็นหนึ่งในผีที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของญี่ปุ่น มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือความเชื่อ แล้วคุณล่ะ กล้าที่จะท้าทายคำสาปของมาซากาโดะไหม หรือจะปล่อยให้ตำนานหลอนนี้คงอยู่ต่อไป ถ้าชอบเรื่องผีๆคำสาปหรือคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วอย่าลืมบอกต่อเรื่องนี้ให้เพื่อนๆของคุณได้ขนลุกไปด้วยกัน